วันนี
ผมเปิดเป็นล้าน้เอาปักทีเลยครับ
วันเกิดเพื่อนนะคะ
เผื่อเอาเผื่อไว้เผื่อไว้เจ็ดสิบ
ก็เจ็ดไงนี่ตรงกันข้ามใช่ป่ะ
เท่าไหร่นะ เออเอา
อันนี้เป็นเค้กวันเกิดนะคะ ที่เพื่อนนำมาเซอร์ไพรส์เพื่อนอนันต์ทองเขียวนะคะ
สี่หก
วันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนเพื่อนเลยเซอร์ไพรส์
นี่อะไรแล้วหก อีกอันหนึ่งคือเจ็ด แม่งตรงกลาง
เก้าไปเลยเก้าเก้าไป
เจ็ดอ่าแปด
อ่าเก้าดอก
แปด
เออเก้าไปเลย
อ่าเก้าเฮงเก้า
เก้าอีกเก้าเออเก้าไปเลย
เก้าเฮงเฮง
จุดเลย
อ่าจุด
เอาช่วยกันร้องเพลงนะครับ อ้าวดนตรี
อ่าเนี่ยอ่าเจ้าของเขาจุดเลย
ดนตรีเลยครับดนตรี
นายเธอจุดนะ
โชคดีสุขีวันเกิด
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ไม่จะไม่มีใครเกิด ให้ได้สมดังฝันใฝ่จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ให้คนรักมากมีดาดดื่นทำสิ่งใดจงลุล่วงลาบรื่น อายุยืนปลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you เดี๋ยวไปยืนข้างนู้นไปข้างเขียว ไปข้างเขียว
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you ครับขอขอประทานขอประทานอวยพรวันเกิดให้อาจารย์ทองเขียวเลยครับสนุกสนุกนะฮะ
เป่าก่อน เป่าก่อน
แล้วก่อนเลยแล้วก่อน
เป่าก่อนเป่าก่อน
ประทานประทานอวยพรให้อาจารย์ทองเขียวเลยครับ
เป่าก่อนแล้วก็อวยพรได้
วันนี้วันครบรอบคล้ายวันเกิดของเพื่อนเพียกนะครับ หรือเพื่อนเพื่อนเรียกไอ้เขียวนะครับนะครับอนันต์ทองเขียวนะครับ ก็ขอให้เพื่อนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ติ๋วมาข้างนี้ติ๋วมาข้างนี้
อยู่เป็นหลักของรุ่นเป็นหลักของวัดบางบ่อนะครับ เพราะว่าถ้าวัดบ่อไม่มีเขียวเนี่ยลำบากมากนะครับนะครับ ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขความเจริญนะครับที่สิ่งใดสมความปรารถนาครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
โย
ขอให้เพื่อนมีเป็นล้านทุกคนนะครับ เพราะว่ามองหัวล้านเจ้าของก็เกิดไว้ เอาประธานร้องเพลงเลยครับ